รู้ว่าคนที่มีความสุขที่สุดตอนผมตัดผมสั้นคือใคร <laughs> นะครับ คนที่มีความสุขที่สุดคือลูกสาวเพราะรู้สึกว่าอายเพื่อนมานานแล้วที่พ่อแม่งเหมือนสิงโตไปกันแล้วแต่คนที่หนักใจคือภรรยาครับตอนนี้ ทำไมสามีช่วงนี้หล่อผิดปกติ <laughs> เกิดความระหวาดระแวงใช่ไหม นะมันมีได้มีเสียเหรียญมีสองด้านนะพี่น้องนะครับสมัยก่อนผมทำตัวบ้าบอ มันก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องแก่แล้วปล่อยทำแล้วก็ทำไปเลยนะ ลูกก็โอ๊ยมาเลยพ่อจะตัดผมทีเนี่ย โอ้ยอายเพื่อนเพื่อนเอาไปล้อ <laughs> นะครับตอนนี้เอาตัดผมแล้วเนี่ยน่าจะตัดตั้งนานแล้วดูเป็นคนหน่อย <laughs> สวัสดีพี่เกษม เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับเสียดายเลยวันนี้ผมนะความจริงได้นอนอยู่เชียงใหม่สักหน่อยแม่อากาศเชียงใหม่เป็นไงบ้างเชียงใหม่อากาศคง น่าจะดีนะช่วงนี้ เมื่อเช้าผมดูอุณหภูมิประมาณ25 องศานะเมื่อเช้าที่นี่ที่กรุงเทพนะครับเมื่อเช้าคุณมาร์คจัดให้หนักเรื่องรัฐบาลความจริงคือผมพูดเรื่องรัฐบาลเยอะนะ จนวันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ไม่ค่อย happy กับผมเท่าไหร่ผมเชื่อรัฐบาลไม่ค่อย happy ผมเท่าไหร่เพราะว่า ผมเจอหลายคนก็บอกว่าคนที่เป็นสันติบาลเอ่ยนะฝ่ายมั่นคง เจ้าหน้าที่รัฐหน่วยข่าวกรองงานเนี่ยตอนนี้ครับ เชื่อว่าตอนนี้ก็มีนั่งฟังผมอยู่นะ นั่งฟังผมแล้วก็เอารายงานนายว่าวันนี้มาร์คพูดเรื่องอะไรความจริงนะไม่ควรจะกลัวผมหรอกนะเพราะจริงผมไม่ได้ด่าใครด้วยความเกลียดชัง ผมด่าด้วยความจริง นะก็คือว่าถ้าเกิดรัฐบาลนะรักษาสัญญานะก็รู้อยู่บ้านเมืองแม่งวุ่นวายมาตั้งแต่2475มีโอกาสนะที่จะ คืนความสุขให้ประชาชนนะประชาชนแม่งโคตรเคลิ้มนะครับ นะ วันที่ชาติและองค์ราชาปวงประชา อยู่มาคุ้มภัยใช่ไหมฟังเพลงแล้วโอ้เราจะทำตามสัญญานะวันผมแม่ง นี่แหละคือฮีโร่นี่คืออัศวินม้าขาวนะเผื่อเราประเทศเราจะได้แบบ กลับสู่ภาวะปกติเสียทีนะครับเพราะว่าการปกครองที่ผ่านมาประเทศเราเนี่ยเราอยู่ภายใต้การปกครองของเผด็จการ มาโดยตลอดสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันระหว่างเผด็จการทหาร กับเผด็จการนายทุนนักการเมืองนี่คือหน้าฉากนะ หลังฉากเนี่ยแม่งคือมีคนบงการนะนั้นคุณศึกจากดีนาพ่อค้าล้วนแต่เป็นคนกำหนดชะตากรรมของประเทศนี้มาโดยตลอด ประชาชน ก็เฝ้ารอ จะมีอัศวินม้าขาวแต่ประชาชนก็เชื่อตลอดว่าจะมีคนที่มีความรักในประเทศชาติเข้ามาบ้านเมืองวุ่นวายมาโดยตลอดประชาชนก็เฝ้ารอแต่ท้ายสุดเราก็ไม่เคยเจอประเทศเราเนี่ยนายทุนเป็นคนชักใยครอบงำ ประชาชนก็หลงเชื่อมาพอมีใครเข้ามาทุกคนก็คือความหวังทั้งหมดแล้วครับไม่ว่าใครมาเป็นนายกนะใหม่ๆนะ ก้าวขึ้นมาเป็นนายกวันแรกๆก็คือความหวังประเทศเราสิ้นหวังตั้งแต่นะ มีการตั้งเป็นแดงเหลืองแล้วคนไทยแบ่งเป็นไทยแดงไทยเหลืองสมัยก่อน ทั้งนี้บางคนไม่ได้เต็มใจจะอยู่ในกลุ่มนะแต่ก็ถูกลากเข้าไปนะสมัยก่อนใครเป็นสีแดงก็คือคนที่รักทักษิณ ไม่เอาสถาบัน ใครอยู่สีเหลืองก็คือคนที่ เอาสถาบันไม่เอาทักษิณทั้งที่บางคนไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่า ในสงครามแห่งวาทกรรมนะครับในสงครามชิงมวลชนนะก็พยายามสร้างอัตลักษณ์ เพื่อบ่งบอกตัวตนนะครับ อันนี้มันกลยุทธ์พื้นๆนะมันเป็นกลศึกนะการใช้วิธีการสร้างอัตลักษณ์ พวกเราทุกคนก็เป็นเหมือนกันครับ ต้องพยายามสร้างอัตลักษณ์ผมเองก็สร้างอัตลักษณ์ของความเป็นมาร์คพิทบูลตอนนี้คือผม นี่คืออัตลักษณ์ของผมนะ แล้วในทางการเมืองเนี่ยนะสมัยก่อนก็ มีการ ชิงอำนาจ จากสถาบันมาก็สร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาใหม่ว่าประเทศนี้จะเปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ใช่ไหมครับมีการเปลี่ยนอัตลักษณ์ของประเทศ หลังจากนั้นก็ อาศัยอัตลักษณ์นั่นแหละครับ ในการแอบอ้าง เพื่อประโยชน์ส่วนตน ไอ้ขุนทหารส้นตีนทั้งหลายแหละนะครับเพราะว่าท้ายสุดนะคุณเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วคุณก็ไม่ได้ทำให้เป็นประชาธิปไตยท้ายสุดคุณก็แย่งชิงอำนาจกันเองหลังจากชิงอำนาจจากสถาบันมาได้เนี่ย ทหารมันก็ชิงกันเอง นักการเมืองก็ชิงกันเองใช่ไหมคุณลองอ่านประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยปฏิวัติกันไปปฏิวัติกันมาแต่ว่าอาศัยว่าโอเคละเราสามารถลบล้างอัตลักษณ์ของประเทศที่ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยเปลี่ยนขั้วอำนาจอ้างว่าอำนาจแต่เดิมนะอำนาจเป็นของ พระราชาเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชตอนหลังครับ ก็เปลี่ยนอำนาจมาว่าเป็นอำนาจเป็นของประชาชน รัชกาลที่7ท่านก็ทรงสละอำนาจให้ ท่านก็บอกว่าโอเคนะถ้าอยากจะเป็นประชาธิปไตยท่านก็สละอำนาจให้ ท่านก็บอกว่าสละอำนาจให้เป็นของประชาชนแต่ท้ายสุดก็มีคนแอบอ้าง ว่าตัวเองเป็นตัวแทนของประชาชนเป็นตัวแทนของประชาธิปไตยขึ้นมากลุ่มอำนาจ แล้วก็เนี่ยตั้งแต่2475มาจนทุกวันนี้มีวันไหนบ้างที่เรามีประชาธิปไตยจริงๆส่วนใหญ่แม่งอยู่ภายใต้เผด็จการทหาร นะครับช่วงไหนทหารอ่อนแอก็เป็นเผด็จการนายทุนช่วงไหนนายทุนตะกะตะกาม ใช่ไหมครับทุจริตโกงกินก็เป็นช่องในทหารยึดอำนาจพอทหารยึดอำนาจก็หลงในอำนาจ เพราะชีวิตทั้งชีวิตของทหารอยู่กับอำนาจดังนั้นการมีอำนาจในมือมันยากมากที่จะปล่อยไม่เคยมีทหารคนไหนปล่อยมือง่ายๆ แต่เราก็ไม่เคยเข็ดนะเราก็ ไม่เคยเข็ดเราก็เชื่อทหารงั้นพอนายทุนแม่งโกงกินกันจนทนไม่ไหวประชาชนเบื่อหน่ายทหารก็ใช้ฉวยโอกาสในการยึดอำนาจพอยึดอำนาจก็เอาเสพสุขบ้าอำนาจใช้อำนาจ เล่นพรรคเล่นพวกอีกประชาชนก็เบื่อ ก็ขอให้คืนอำนาจมาให้ประชาชนก็มีการเลือกตั้ง พอมีการเลือกตั้งนักการเมือง ก็คือคนที่ได้รับผลประโยชน์นะการที่จะเรียกร้องอำนาจคืนจากทหารส่วนใหญ่ต้องมีตาย ใช่ไหมไม่เคยหรอกที่ทหารมันจะยอมให้ง่ายๆใช่ไหมนะเราเรียกร้องนะอำนาจจากนักการเมืองไม่ค่อยตายหรอกเพราะนักการเมืองก็ไม่ค่อยกล้า ใช่ไหมนักการเมืองไม่ค่อยกล้าก็จะใช้อำนาจก็กล้ากลัวนะคือกักๆหน่อยว่าเพราะตัวเองหลุดเมื่อไหร่ก็โดนคืนมาทันทีครับแต่พวกทหารนะ แม่งไม่เคยกลัวนะถ้าทหารกุมหน้าอะไรนะทุกครั้งที่ประชาชนเรียกร้องอะไรมึงโดนใช่ไหมครับ สังเกตดูว่าคนช่วงที่ทหารมีอำนาจเนี่ย ตายเยอะสุดทุกครั้งที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาตายแต่รอบนี้ยังไม่ตายนะแต่ผมเชื่ออีกหน่อยก็ตาย มันไม่มีทางยอมหรอกทหารนะ สันดานมันเป็นแบบนี้คนมีอำนาจสั่งใครก็ต้องฟังอ่ะ สั่งลูกน้องฟังอยู่ประชาชนมาหือแม่งไม่มีทางยอมถ้ามันฆ่าได้มันฆ่าแล้วคุณลองดูนะยุคนะในคุณลองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่มีประชาชนเรียกร้องจากทหารตายเป็นเบื่อนะใช่ไหม6 14 ตุลาพฤษภาธมิฬใช่ไหม99 ศพ และตอนนี้กำลังเรียกร้องจากทหารว่าแม่งยากที่สุด ล้มนักการเมืองไม่ยากกว่าล้มทหาร ต้องยิ่งเนี่ย คุณดูที่ว่าวันนี้ทำอะไรได้นะใช่ไหมนักการเมืองมันยังล้อมสภาแม่งก็หนีขับรถหนีใช่ไหมแต่ล้อมทหารแม่งสู้เลย เลยแม่งกูมีรถถังนะกูมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยตอนนี้นะ <laughs> มีน้ำสีฉีด มีน้ำแก๊สน้ำตาเอาทุกอย่างครับเรื่องความหน้าด้านไม่มีเกินทหารครับ เรื่องความไร้ยางอายไม่มี อายไม่เป็น ใช่ไหม แล้วมันตอนนี้มันไงเรากำลังสู้เรื่องที่ยากอยู่แต่ว่าโอเคที่ผ่านมานักการเมืองแม่งก็กัดกันแม่พอให้อำนาจไปแล้วก็กัดกัน นักการเมืองสมัยก่อนนะไอ้พรรคแมงสาบเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ประชาชนแย่งอำนาจมานะเพราะมันคือตัวแทนของประชาธิปไตยสังเกตดูนะ คุณลองฟังดูเดี๋ยวว่าที่ดีได้ผ่านมาในพรรคแมงสาบเนี่ยจะเป็นตัวแทนประชาธิปไตยจะวางภาพพจน์ไว้ดีว่ากูเนี่ยคือตัวแทนประชาธิปไตยตั้งแต่ยุคแรกๆเริ่ม เฮ้ยพอทุกครั้งนะที่เผด็จการมีอำนาจหรือว่าพรรคอื่นนะมีอำนาจไอ้พรรคเชี่ยในปากดี นะครับปากดีโอ้ยในเรื่องวิจารณ์ชาวบ้านเนี่ยมันเก่งแต่ทำงานไม่เป็น เอาคุณดูดิคุณลองมองย้อนไปแล้วนี่ผมเล่าให้ฟังนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ดูนะพรรคเหี้ยเนี่ยเป็นรัฐบาลไม่เคยได้เรื่อง แต่พอไม่เป็นฝ่ายค้านโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งปากดี นะครับเชื่อเฉือนเหมาะที่เป็นฝ่ายค้านอาชีพคุณสังเกตดูนะครับพอทุกครั้งที่มีการนอนละไอ้แมงสาบเนี่ยจะขึ้นมาเป็นใหญ่ ถ้ามีความวุ่นวายในบ้านเมืองเมื่อไหร่ครับกูจะเป็นเทพเลยครับเทพจำแรงมากอบกู้นะครับใช่ไหม นี่มองไงแมงสาบชั่วช้ามากต้องเจอใบก้อน คุณลองไปดูได้แต่ผมพูดอย่างไรไม่จริงเถียงมานะว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยทุกครั้งที่มีคนล้มตายแมงสาบเป็นใหญ่ทุกทีแล้วแม่งก็ไม่เคยรักษาอำนาจไว้ได้หรอกไอ้เหี้ยเพราะมาทำงานไม่เป็นมันดีแต่พูดนะแม่งพูดอย่างเดียวหลักการนโยบายโอ้ดีมันทุกอย่างครับแต่ทำแม่งไม่ได้เรื่องใช่ไหมครับ ท้ายสุด เลือกตั้งสมัยต่อมาก็แพ้ตลอด ไม่เคยเลยนะที่จะได้อำนาจมาเพราะตัวเองนะ คุณไปย้อนดูประวัติศาสตร์ได้ครับพอแม่งได้อำนาจมา แม่งสมัยต่อมาแม่งก็แพ้แล้วก็เสียอำนาจอีกพอเสียอำนาจนี้ก็ตีรวน ตีรวนตามสันดานครับ จะต้องวิชามารอะไรต่างทั้งที่ตัวเองเนี่ยวางตัวเองเป็นมาเป็นฝ่ายเทพนะ เป็นประชาธิปไตย มีหลักการ แล้วพอถึงเวลาปุ๊บประชาชนแย่งอำนาจมาจากทหารจากเผด็จการเลยนะเอามาใส่มือให้มันนะ แม่งไม่เคยรักษาไว้ได้เพราะในนั้นก็ชุมนุมด้วยโอ้โหแม่ง นะครับสารพัดเสือสิงห์กระทิงแรด คุณไปย้อนดูประวัติศาสตร์ชาติไทยได้ครับแพ้เมื่อไหร่แม่งตีรวนนอกสภาเดินเกมนอกสภาตลอดแล้วแม่งเราก็ไม่เคยเข็ดกับมันทันทีนะเพราะว่ามันสร้างภาพดีชาวกรุงนี่ก็ เคลิ้มนะ อาจจะเพราะกรุงเทพท่อระบายน้ำเยอะก็เลยเคยชินกับพฤติกรรมของแมลงสาบ แต่ก็เชื่อว่าตอนนี้นะ ก็ชาวกรุงคงตาสว่างเพราะแมงสาบสูญพันธุ์ไปจากกทม <laughs> นี่นะ รอบที่แล้วบ้านเมืองวุ่นวายเนี่ยไอ้แมงสาบเนี่ยผมไม่นั่งมองย้อนนะที่บ้านเมืองเราวุ่นวายเนี่ยแม่งเกิดจากแมงสาบทั้งนั้นเลยนะ ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารก็เอานะ คือขอกูได้อำนาจหน้าด้าน มึนเนียน ความอดทนสูงต้องยอมรับ ว่าแมงสาบนี่แสดงละครได้สมบทบาทที่สุดเก่งกล้าสามารถในการแสดงละครพูดดีแต่ทำไม่เคยได้เรื่องถ้าทำได้เรื่องน่าจะเป็นรัฐบาลหลายๆสมัยครับ แต่สมัยเดียวทั้งนั้นและไม่เคยอยู่ครบเทอมไปก่อนตลอดจริงไหมคุณลองไปดูดิครับแมงสาบไม่เคยอยู่ครบเทอมไปก่อนตลอด แล้วเวลาได้มันก็ได้วิธีพิสดารทั้งนั้นนะครับ